สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาไปเที่ยวนครนายกนะน้ำตกตายาย วันนี้มากับเจ้าเวสป้า ตอนนี้ก็ออกมาถึงปากช่องแล้วแหละ อืมกำลังเข้าเส้นธนรักษ์แล้วก็ ออกไปเส้นขึ้นเขาใหญ่ไปลงฝั่ง อ่าประตูด่านนครนายก ก็จะถึงเลยน้ำตกตายายนะไปแช่น้ำ อาบป่าสักหน่อยตอนนี้อยู่ปั๊มเติมพลัง นี่ ขาวน้อย ตัวแรง ก็ ออกมาสิบโมงนะวันวันนี้ อืม ก่อนออกมามีอาการท้องเสียนิดหน่อย นี่ก็เดี๋ยวขอเติมกาแฟก่อน ปั๊มไหมภูเขาไหมข้างหลัง เจอกันปะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
พอออกมาได้สักพักครับทุกคนก็เซลฟี่ก่อนถ่ายรูปก่อน <laughs> วันนี้การเดินทางออกมาก็ค่อนข้างราบรื่นดีครับวันนั้นอากาศค่อนข้างร้อนนะครับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกแต่โชคดีครับไม่ตก ก็ความเร็วที่ใช้เจ้าขาวน้อยนะครับขาวน้อยก็เก่าแล้วนะครับสิบกว่าปีแล้วก็ความเร็วที่ใช้ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ประมาณเนี้ยครับเพราะว่าบิดสุดน่าจะได้ประมาณ เก้าสิบห้า ใกล้ๆหนึ่งร้อย แต่ก็ไม่อยากใช้ความเร็วไม่อยากเค้นน้องเยอะครับเพราะว่าน้องน้องเก่าแล้วน้องแก่แล้วค่อยๆไป แปดสิบ แปดสิบ แต่ก็ถือว่าเป็นความเร็วมาตรฐานครับเพราะว่าความเร็วประมาณเนี้ยจะถึงจะถึงพอๆกันกับความเร็วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ประมาณเนี้ยครับปลายทางอาจจะห่างกันประมาณแค่สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีแค่นั้นแหละครับจากความเร็วที่แบบขับฟึบฟับฟึบฟับเร็วๆกันน่ะแปดสิบเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วครับล้มก็ไม่ค่อยเจ็บ <laughs> ก็ประมาณนั้นครับก็นั่นแหละความเร็วที่ใช้ก็ประมาณนี้เนี่ยขึ้นเขาก็ประมาณหกสิบครับก็ขับไปเรื่อยๆบรรยากาศทางเส้นถนนธนรักษ์ที่เห็นอยู่นี้ก็มีภูเขามีนักท่องเที่ยวมากมายครับวันนั้นที่ไปเป็นวันแม่แห่งชาติก็ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะแล้วก็รถค่อนข้างเยอะครับก็เลยไม่ได้ขับเร็วมากก็ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆ จนตลอดทางเลย ก็ อืม ชิลๆ <laughs> วันพักวันหยุดครับพักผ่อนนิดหน่อยไปแช่น้ำกัน นี่ภูเขาอุ้ยสวยบรรยากาศค่อนข้างดีเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะแล้วเนี่ยตอนตอนที่ถ่ายอยู่แดดไม่มีด้วยนะเออแดดมีมีปุ๊บแล้วก็หายไปมาแป๊บเดียวครับแดดอ่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ไม่ตกหรอกไปตกที่อื่นเรารอดนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ไงความเร็วหกสิบใสๆครับชิลๆรับลมรับบรรยากาศนะ อืมตอนที่ถ่ายอยู่ก็ประมาณเที่ยงนะทุกคน <laughs> เที่ยงครึ่งนะเออ ไม่ได้ชิลเท่าไหร่นี่นี่ก็มาถึง ปากทางแยกแยกซ้ายนี่คือจะไปวังน้ำเขียวนะทุกคนอีกห้าสิบกว่าโลแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นปากทางเขาใหญ่
เออทุกคนตอนนี้อยู่ ด่านเขาใหญ่แล้วนะฝั่งขึ้นนครราชสีมานะทุกคน โน่นโน่นวันนี้เขาให้เข้าฟรีเลยอะคนไทยเข้าฟรี เออต่างชาติเสียเงินนะไม่รู้วันนี้วันพิเศษอะไรอ๋อวันแม่วันแม่ ใช่ใช่ใช่วันแม่เข้าฟรีเออ นี่นะ เอออากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ ก็ไม่ได้เตรียมไอ้นี่มาเลยอ่ะเสื้อกันฝนนะ เออดีใจอะที่เข้าฟรีก็คือฝั่งนครนายกอะ ถ้าจะขึ้นฝั่งนครนายกอะปิดหกโมงครึ่ง แล้วมาลงฝั่งโคราชเนี่ยเลทได้หนึ่งทุ่ม แต่ฝั่งโคราชนะเข้าเข้าไปอะ ปิดหกโมงอ่าก็คือ นั่นแหละตามนั้น ถ้าใครไปเที่ยวจะลงจะออกฝั่งไหนจะเข้าฝั่งไหนก็ดูเวลาด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปหน้าหน้านี้กันหน้าปากทางเขาใหญ่
รถค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนวันแม่แห่งชาติเข้าฟรีด้วยแล้วก็นักท่องเที่ยวโอ้โหคับคั่งอ่ะเออแบบไม่เหงาอ่ะทุกคนมีเพื่อนร่วมทางแน่นอนใครที่ขับมอเตอร์ไซค์มาคันเดียวนะไม่เหงารับประกันเลย
เอถึงแล้วถ่ายรูปเล่นครับเพลินๆวันนี้วันแม่คนเยอะนะ ดูดิ รถไม่ขาดสายเลยอ่ะเออ ที่สำคัญเข้าฟรีด้วยวันแม่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปนครนายกกันเดี๋ยวจะค่ำซะก่อน ลุย ตอนนี้เราเข้ามาในถนนเขาใหญ่แล้วนะครับทางขึ้นเขาใหญ่จากปากทางไปถึงน้ำตกเหวสุวัฒน์ประมาณสิบสี่กิโลครับ อ่า ถนนก็จะเป็นสองเลนนะโอ้บรรยากาศเย็นอะลมเย็นทุกคน อยู่ในป่า เย็นมากเลยอากาศเย็น เย็นกึ่งฝนนะทุกคนเราสัมผัสได้ว่ามีความชื้น ความชื้นจากฝนนะมันจะมีฝนแต่ว่ายังไม่มีหรอกตอนนี้ยังยังแดดอยู่ โอเคครับนี่มาอัปเดต ถนนในเขาใหญ่กันนะจ๊ะโอ้บรรยากาศดีโอเคครับขอขึ้นเนินก่อนดันเนินแป๊บนึงไป let's go
พอขึ้นมาถึงจุดชมวิวเขาใหญ่นะครับจุดนี้ก็จะเป็น จุดหนองผักชีนะครับ จะมีน้ำมีมีลานหญ้ากว้างไว้ถ่ายรูปนะครับจุดนี้จะเป็นจุดจอดรถให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปได้ชิวๆครับจุดนี้จะเป็นจุดค่อนข้างเยอะนักท่องเที่ยวค่อนข้างจอดถ่ายรูปเยอะครับแก๊งเนี่ยเห็นไหมแก๊งมอไซค์ไม่เหงาครับมีแก๊งมอไซค์เยอะครับ ไปคนเดียวก็ไม่เหงา <laughs> ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปกันต่อ
ทุกคนมาถึงแล้วน้ำตกนี่ จะข่าวน้อยพาเรามาถึงนะมาถึงแล้วน้ำตกตายาย นี่ นี่น้ำน้ำไหลแรงเลยคนกำลังเยอะเลย นี่บรรยากาศเคยมาแล้วนะเมื่อสามปีที่แล้ว อืมแช่น้ำก่อนนะขอจะแช่น้ำแป๊บนึง โอ้โหน้ำแรงมากเลย <laughs> โอ้น้ำโคตรเย็นนะ น้ำใสไหลเย็น สดชื่นมากเลย โอ้ โหคนเยอะมากเลยทุกคน ขนาด บ่ายสองกว่าๆนะ แต่ไปนั่งมานั่งแท่นหินโอ้หินลื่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 น มีความกลัวนิดๆนะเออ ขอสัมผัสน้ำมัน เข้าซอก เออ โอ้ฟิน โอ้ทุกคนน้ำแรงมากเลยเมื่อสามปีที่แล้วนะเคยมาเคยมาค้างคืนอยู่ตรงนู้นนะวันนั้นฝนตกด้วย เออแต่วันนี้มาไม่เจอฝนนะถือว่าโชคดี <laughs> อยู่คลองมะเดื่อนะทุกคนไม่ต้องข้ามคลองนะน้ำตกตายาย สดชื่น แต่น้ำไม่ค่อยใสเอาวันนี้ วันนั้นมาน้ำใสปิ้งเลย โอเค <laughs> เล่นน้ำกันนะ อาป่าขออาป่าแป๊บนึง อ่า สดชื่น โอ้ฟิน <laughs> เออทุกคน นานๆทีได้มานะ สามปีแล้วเพิ่งจะได้มาอีกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นี่นอนอยู่บนโขดหิน โคตรฟินละ อาปากก่อน เออได้ทั้งป่าได้ทั้งน้ำเลย ขับรถมานั่งไกล รอ แต่น้ำแรงอยู่นะทุกคนเพราะว่าหน้านี้หน้าฝนนะเออถ้าอยากเบาๆก็อาจจะอาจจะต้องน้ำ หน้าหนาว สดชื่น ชาร์จแบตแล้วกลับไปสู้งานกันต่อ ทุกคนดูธรรมชาติเนี่ย โอ้แมลงปอเนี่ย เออ ไปแล้ว อ่าวันนี้ระหว่างการเดินทางมานะทุกคน พอดีไปติด ไปไปติดเขาใหญ่นิดนึงรถเยอะมากเลยนักท่องเที่ยวเยอะ เพราะว่าเขาให้เข้าฟรีนะทุกด่านเลยนะทุกด่านทางเข้าเลย ก็เสียเวลาไปประมาณ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง อืม บนเขาใหญ่อะเพราะว่ารถ รถค่อนข้างเยอะมากว่าเป็นวันหยุดวันแม่ไง อืมก็เลย เดี๋ยวทริปหน้าค่อยวางแผนดีๆทริปนี้มันเออ สุรภูปุ๊บปั๊บทัวร์ แต่บรรยากาศก็โอเคนี่ฟินเลยหนาวเย็นนะเนี่ยน้ำเย็นมากเลย ก็เดินทางมาก็ประมาณถ้าจากแต่ผมว่ามาทางมาทางหลักดีกว่าไม่ต้องเข้าเขาใหญ่จะเร็วกว่า อืม ออกแก่งคอย อ่าพอถึงปากช่องแล้วตรงไปแก่งคอยแล้วก็บ้านนาแล้วเข้านครนายก อาจจะดูอ้อมแต่ แต่ทางวิ่งได้ทำความเร็วได้นะทุกคนอืม แต่ถ้าเขาใหญ่ก็แวะเที่ยวแวะถ่ายรูปแวะชิวๆก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าอยากทำเวลาก็แนะนำให้ไปทางทางบ้านนาแก่งคอย เออเข้านครนายก ก็จะเร็ว นี่กำลังแช่น้ำอยู่นะทุกคนเออ เด็กเล็กเด็กโตเต็มเลย <laughs> ฟินอ่ะ ฟินเลย เล่นน้ำต่อเล่นน้ำต่อลุยนานๆเล่นได้น้ำ ทุกคนเล่นน้ำแบบสะใจมากเลยวันนี้ อ่า ขนาดแบบ สี่โมงจะห้าโมงแล้วคนยังเยอะอยู่เลยอ่ะ เนี่ยทุกคนดู วันนี้โชคดีด้วยฝนไม่ตกนะเออ แบบ ฉ่ำมากตอนนี้ <laughs> โอ้เหนื่อย โอ้น้ำไหลอะ ใช้อะไรธรรมชาติบำบัดนะทุกคน น้ำไหลใส่ตัวแบบเออ แล้วก็เดินเล่นทั่วเลยนะ เดินเล่นได้หมดเลยนะสามสิบบาท ค้างค้างแคมเคยใช่ค้างคืนก็ได้เราเคยมาค้างคืนตรงตรงนี้นี่ สามปีแล้วเคยเคยมาค้างตรงตรงตรงเนี้ยเออตรงประมาณนี้ เออนี่ จำจำบ้านร้างได้ กระท่อมนั่นแหละ ถ้าฝนตกจะฟินกว่านี้อีกแต่มันบรรยากาศมันจะแฉะๆหน่อยถ้าคนไม่ชอบ ได้ ไอโดภาพมุมกว้างเนี่ย แต่น้ำค่อนข้างแรงนะใครมีเด็กมาด้วยก็ต้องมีผู้ปกครอง ประกบประกบ <laughs> เด็กเด็กกับน้ำของคู่กันนะโอเค เล่นน้ำต่อไม่มีอะไร <laughs> ลุย นี่ก็ได้เวลาห้าโมงครับ ได้เวลา อาบน้ำเก็บของ กลับบ้านโอ้เหนื่อยโอ้อย่างสนุกเลยครับวันนี้ ได้เวลาละเดี๋ยวจะถึงโคราชค่ำครับ อาจจะเดินทางล่าช้านิดนึงแล้วอาจจะต้องอ้อมเพราะว่า ขึ้นเขาใหญ่น่าจะไม่ทันเพราะว่าเขาปิดหกโมงครึ่งอันนี้ห้าโมงแล้วไปก็ชั่วโมงหนึ่ง อันตรายครับเดี๋ยวไป ทาง ทางหลักดีกว่าโอเค ก็ เหนื่อย คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนก็ฝากติดตามด้วยนะวันนี้ก็คลองมะเดื่อน้ำตกตายาย ครั้งที่สองนะ อาจจะมาซ้ำอีกเรื่อยๆเพราะว่าถูกใจไงเออน้ำไหลน้ำเย็นน้ำใส แล้วก็ไม่แพง ก็ห้าโมงละได้เวลา อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเดินทางกลับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
และแล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ ขาวน้อยเล่นพี่แล้ว <laughs> หัวฉีดหักครับท่านผู้ชม ยูบ็อกกดหัวฉีดหักครับ ที่อำเภอกลางดงครับ โชคดีครับที่ว่าอยู่ใกล้ปั๊มประมาณ ห้าร้อย เมตร เข็นมาเหงื่อโซกเลยครับทุกคน แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ใครที่เดินทางคนเดียวเป็นประจำอ่ะ เพราะว่าจะมีกลุ่ม Facebook กลุ่ม Grab กลุ่มพวกพี่ๆรถกระบะหรือว่าโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยช่องทางการติดต่อในการยกรถเนี่ยมีเยอะมากครับ ขอแค่เพื่อนๆเตรียมตังไปก็พอ อันนี้ผมก็โพสต์ใน Facebook แล้วก็ หาพี่ที่เขารับงานยกรถ
อืม
รับงานขนของอะไรเงี้ยครับ ก็หาง่ายๆครับไม่แพงก็ได้พี่คนนี้ครับ
เรียบร้อย
อ่าขับมาจากโคราชเลยนะครับ แล้วก็ไปส่งเราที่บ้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน